โธ่
หมานแล้วโอ
สมบ่สมเมตุวาน้หลังแรกแหกมันอีหลีพี่น้อง
ว่าข่อย
หาทองจึงๆ
เกี่ยวก็เขาเลยนั่น แม่มเปียก
เกี่ยวลุ่มอุ้มอยู่นี่แม่นหยังนี่ยังบ่นี่ใจเย็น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 นิ่ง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  โอ้แขนซ้อนแขนพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูคือหดสองตัว เบ็ดหลังหนึ่งพอรุ่นหายพี่น้อง โอ้เหยียดชิงนิ่งว่ามันหายมันนะ ดูผลงานโอ้ยไปซะหน่อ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 ย
สวัสดีตอนรอบคำข้าวแรงเด้อจ้ะ รอบคำข้าวแรง หาอยู่หากินไปรุ่นกำลังกลเงีย ว่าสิใส่เบ็ด กลเงียอยู่ทางนี้ล่ะ ได้พ่อไปละเท่า
สวัสดีครับคุณลุงครับ ลาอยู่มีตู้ เย็นนั้น โอ้ยใส่เบ็ดตันเด้ ต้องมือเทียม พออยู่ได้กินบ่
คือว่าคนในโดมให้ข่อยเนี่ยเพีย
อยากเคยยันมีอัน เจ้าปลูกมีสี่ใบแล้วก็เลย
ว่าได้ปลูกเด้ข่อยก้นไว้ข่อยว่าสิไปซื้อบักแตงข้างมาปลูกข่อยยังว่าท่านได้ไปเมี่ยงไปตลาดอยู่
โอ้ ปลูกได้ดอก
คนอีกจังน้อยผลละเนาะจังสิพ่อใส่คำมามันบ่เห็นหงก้นไว้เพียห้ามไปยามไปหยัง
แม่น เที่ยวยังไง
หากินใส่เบ็ดนะเทปปลามันถือก
ลืมกันไกลตัวมีตู้
โอ้เดี๋ยวข่อยไปมาให้เด้อ
เบ็ดกับว่าท่านได้เคลียร์ที่เบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย
เบ็ด เข้าขาดว่าละไปรุ่น
เกี่ยวกันนี่
ได้จัก
บ่ดี
20-30หลังพอได้
ปนเกี่ยวนี่ตัว
แม่นว่าจะใส่หลายดอกเท่า
ที่ต้นตัวเบ็ดมุนๆจังซี่มันมีหยังกินอะไรนี่
แม่นเบ็ดก็พอได้เช็คได้นั่นเรียกเอาอันใดมันเป็นตะไส่ก็จังเอา
ล่ะเดี๋ยวเบิ่งดู
เจ้าบ่ได้เอาของห่มไว้ติ
บ่เอาตากแดด้ตากฝนไว้จังซี่
โอ ตากไว้ใส่
ตากไว้ห่มม่วงเพราะว่ามัน
โอ
ชีวิตฝนเนาะ
้ย เพิ่นก็เอาเขาห่มไว้ให้มันวิดตัวก็เห็นผู้ลางคนเพิ่นใส่ถุงปุ๋ยห่อไว้ในห่มเพิ่น
เห็นเจ้าของบ่หน่อยเสียงไว้ห่มอย่างดี้
โอ ย
เฮ้อ
ก็เห็นแล้วเมียนดีอย่างหยังหนองพอหน่อย
ข้อยก็ว่ามัน ลงข้าวเนาะอันนั้นนี่มันก็ลืมพี่น้องเอ้ย
จนว่าหมู่มันเพิ่นหมู่เพิ่นเมียนดีๆได้ใส่ว่ามัน 2-3 ปีพุ่นติ
คุณแล้ว
มันจังอันนั่นอันนี้
เดี๋ยวไปเที่ยวข้าวของมีตู้เอ้ย
ยังพ่อปานใด ก็สิหมานอยู่นั่นว่าสากใส่เนาะเพิ่นก็
สิส่งให้มันแล้วก็
แม่นปลาก็บ่อนอยู่แม่น้ำมันหน้าแหม โอ้ยกินฮอดแต่ตุ๊ตู่ละเนาะใส่เบ็ดเนาะ
ยัง
มาก็มาหน่อยมือแม่ตุ๊ตู่ บ่ได้หาอยู่หากินน้ำพอซ้ำ
หน้าที่การงานลูก
กระเทิงพออันเฝ้าอันกระเทิงมาเทศกาลทำบุญก็เลยไปหาทำบุญเนาะ ก็เลยบ่ได้หาอยู่หากิน เรียกเอาอันมันนั่นนั่นเอาเฮียแล้ว
<coughs> รุดมือซ้ำ
หาเรียกเอา ตั้งหน่อยๆเจ้าก็หากินหาอยู่จั่งซี้ติพะยรุ่น
นี่ใส่เรานี่ แม่นก็หากินตามภาษาของมัน
หาไปหาใส่เบ็ดใส่หยังซี้แล้วว่าติ
โอ้ยเบ็ดบ่ได้เปลี่ยนปักยากเด้
ย้อนลงไปเถอะ
อย่าจะถือปลาไหลเด้อเบ็ดนี่ครับ
<laughs> ว่าเป็นตะยูปลาไหลหย่อนวะเต้
แม่น
ใส่ขั้นแรก
ขั้นแรกแห้งมัน
มัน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  พี่น้องได้ยินบ่ตุบตุบตุบอยู่หันบ่เป็นหยังเด้เสียงนกตูม เนี่ยเจ้าห้องแล้วว่าสิเปิดให้พี่น้องฟังเสียงนกตูม ห้อง เจ้าเร็วผลเนาะ ที่สองปลามันสิขึ้นมาสูงปานนี้บอกพญานุ่น
โอ้ย มันก็ขึ้นหมดอีกตัว อัน ฝนมาปลาก็มีน้ำมีทามีปลาหมดได้ไม่ถูก
มันบืนน้ำไหลวะเต้
แม่น
มันมา
ฝนตกฝนลงมามันไปทั่วทีบทั่วแดนดิ เพราะว่ามันก็
แม่นอยู่ล่ะมันบืนไปปลาก็เห็นบืนย่ำฝนตกนี่
กันบ่มันก็สิโทษเบ็ดละมื้อ
โทษเบ็ดมันเก่ามันวะ
เออ
โอ้ยหมานอยู่ดอก
บ่เงี้ยเงาดอก
อันขั้นแหลกเมตุว่าหมานหมานเพิ่นให้วางสั่นนะจ๊ะหาอยู่หากิน ให้ว่าหมานหมาน
นี่สว่าคือบ่น้อคือบ่น้อว่าติ
แม่นให้ว่ามันหมานจังซี่ สิได้หมานสิได้ปลาหลายๆสิได้ปลาพ่ออยู่พ่อกิน ตำราของเพิ่น ตั้งแต่กี้แม่ตู่ไป ไต่ปลาน้ำพ่อใหญ่เสี่ยง ถือของน้ำปุ่นเล่าสารนั่นดอก
ไป
หลังที่สามเรามีไม้กายสิทธิ์เคลียร์หญ้าออกพร้อม
จักพอรุ่นมาสูตรนี้ไหม
คันใส่เบ็ดนี่ต้อง
เพราะว่าติ้งน้ำให้ปลามันนี่ถือกินว่ามันนั่น
ตีงน้ำให้มันหูว่ามีเบ็ด
มีเบ็ด มีเงียไหมเป็นหยังดังจอมจอมจำจำสินะบางคนก็สิบ่สูดน้ำแต่ว่าพอรุ่นนี่มักสูตรนี้
มีเหยื่อว่าเต เอาให้พญานุ่นใจก่อนเด้อจ้ะมื้อแลงจังมายามน้ำกันเดี๋ยวมีตู้ถือเบ็ดถือหยังซอยเล่าก่อน มื้อแลงจังยามน้ำกันเนาะพี่น้อง
แมงคนแมงคน
ถือรถที่เท้า
แมงคน เรียกว่า
โอ้ย
คนคือตึงตังตัง นี่ตัวดินแบบนี้ไปเข็งแท้ ปลาโถ
หมานแล้วโอ
สมสมเมตัวว่าน
้
หลังแหลกแห่งมันอีหลีพี่น้อง
สมก็ว่าข่อยว่ามาหมานอยู่เถ่า
หลังแหลกแห่งมันตัวใหญ่ๆงามๆมาโอ้กินเขาเลือกตัวนี้มีตัว
หมานคือ หมานคือไว้แล้วปลดโอ้ให้คุยรุ่น
พ่อปนตัวนี้เนาะ
ตัวเดียวกับพ่อปนได้เถ่าตัวใหญ่
ตัวมันเลย
ปลดได้ป่ะล่ะ
จำมับเลยเลย เดี๋ยวปวดที่ข้าวมันตก
เอา เดี๋ยวให้ไปรุ่นปลดก่อนเด้อจ้ะ หาวิธีปลดก่อนปาด
ขี้ปากแหลมข่อยก็จ้าอยู่ใส่
กินลงเลยข้างเนาะ ขี้ปากแหลงก็ตั้งแต่ปีไก่นี่เนาะใส่เบ็ดมันสิยั่งที่เถ่า
เสียถึงหมดตัวตี
เอาให้ไปรุ่น
ปวดกันเถอะปวดกัน
ปลดก่อน
หนึ่งแต้มงามๆพี่น้อง
ถุงมาไหมเท่า
สมเมตุวายลีหลังแหลกแหกมันบ่ล่ะ
โอ้ยหมานแล้วเด้อหมานแล้วหมานแล้ว ใส่ถุงได้ใส่แล้ว
หนึ่งตัวหนึ่งแต้ม
ตัวนึงเตรียมจุ่มน้ำได้เพียง
ขายามกลับได้พี่น้องเพราะท่านนี่เอาอีหลีดิน
ยามโง่กลับขึ้นมาถือ
แมนเดี๋ยวใส่เงี้ยข้าวกันต่อ
ไปเบื้องหลังนี่ถาพอยรุ่นกันนะ คือเป็นอันเกี่ยวพอยรุ่น
อุ้ยหลังกง
โอ้
นี่
พุ่น เดี๋ยวเบิ้ง
ไอ้ทองจึงดึง
เกี่ยวก็เขาเลยนั่น ติงโอ้ติงบ่ได้เลย
ว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้พุ่นเฮียขึ้นมาอยู่เทิงสิเดี๋ยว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 เพิ่ม
เนี่ย
แม่มเปียก เปียกนาพี่น้องเลย
ใช่ละ
เล็กๆพุ่นแหม
เกี่ยวกับขอลมบ่ม
เอาไปเช็ดออกมันจังบ่เปียกหนาพี่น้องเต็มโอ้
นี่ ตัวเงี้ยงามพี่น้อง
สองโตสองเต็มแล้ว
เรียกว่าตัวที่สอง ท่านใส่ถุงดู
นะไปรุ่นปลดกันอยู่ลงเลยกว่า
บ่ได้เลย
เดี๋ยวเอาปลดกันนะ เอาใส่ดอกปลาโอ้หมานแล้วหมานแล้ว
โอ้คือเดี๋ยว ปนอยู่ดอก
ใส่ถุงเถาถุงมาใส่ สองตัวสองแต้มเราจะได้เช็ดหน้า ออกอยู่นี่
เส้นหน้าคนขึ้นหน้ากล้อง
หน้ากล้อง
เดี๋ยว ได้เวลายามเบ็ดแล้วครับพี่น้อง วันนี้พยรุ่นมาผู้เดียวครับช่วงข้อแรง มาผู้เดียวเพราะว่าไม่ตู้กับบัดว่าเนาะ เล่ากับกุ๊กกุ๊กกูเงินเลยว่าบ่อยากมาบ่ต้องไปดอกเท้าสนุกพยรุ่นไปคนเดียว วันนี้เปลี่ยนถุงใหม่ได้สองตัวสองแต้มแล้วครับช่วงตะเวน ยามมึงหลังแหลกมึงนะหลังเคยมัน สถานการณ์ยังปกติอยู่ เดี๋ยวขั้นใดถึงยังพยรุ่นยังเสียน พาพี่พาน้องเบิ่งเนาะ นี่สิ่งจมอยู่พี่น้อง เกี่ยวอยู่ เหยียดชิงนิ่ง เหยียดชิงนิ่งพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ย โอ้ เสียเร็วอยู่ตัวนี้ โอ้ ปักเลิกอยู่ เดี๋ยวชิมก่อน เดี๋ยวชิมมัน พอมันไข่อยู่ดอก ยังดีเลยสองตัวสามตัวนี่นะครับพี่น้องนี่ ตัวที่สาม ฮะ พี่น้องเอ้ยพอลุ่นน้ำขั้นนี่เดียวบัดนี้ เกี่ยวลุ่มอุ้มอยู่นี่แม่นหยังนี่มันสิย่างบ่นี่ เอ้ยมึงดู ย่างบ่น้อเนาะพี่น้องเอ้ย คือเงียบแท้ นี่ห้อยปลาคอบ่หึ นี่ไหม มุนอุ้ยปุ๋ยอยู่นี่ไหม ขอโทษขอโทษ ย่างบ่ย่างบ่ มีตัวบ่นี่มีตัวบ่นี่ โอ้ ปลาดุกไงพี่น้อง ปลาดุกไงปลาดุกไงเดี๋ยวพาพี่น้องมาใกล้ๆกัน ปลาดุกไงปลาดุกไงปลาดุกไงนี่นี่นี่เห็นบ่ซื้อไปมือพอยังรุ่นนี่ พูดเนี่ย ปลาดุกไงปลาดุกไง ปลาดุกไง ปลาโถ เนี่ย เห็นบ่เนี่ยซื้อไปมือพอยังรุ่นเลย เนี่ย โอ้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 ใจเย็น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 นิ่ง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  นิ่ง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  โอ้ ยังบ่ล่ะ ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ของแท้เว้ย ของแท้มาแล้วของแท้มาแล้วพี่น้องเอ้ย สีนี่แม่ เมตู้บ่ได้มานำพี่น้องเอ้ย ปลาตัว ของเถี่ยเลย ปลาดุกไง ปลาตัวบักเงี้ยวเข้าเน่า บักเงี้ยวเข้าเน่าบักเงี้ยวเข้าเน่า โอ้นี่ตัว ปลาตัว โอ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนิ่ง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  ปลา ดาบตัวเดียวนี่อยู่ได้ตัวนี้ โอ้ สีแม่ โอ้ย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  ห่วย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  ใจเย็นใจเย็น ป้าถูกพี่น้องเอ้ย สุดยอด เงี้ยเงี้ยเงี้ยงามงาม เอา ถือว่าที่สองตัวมาแล้ว กำข้อเนี่ยมันนี่นับได้อยู่ดอกเอา สองตัวแล้วครับ ใส่เงี้ยก่อนบัดนี้ ขั้นนี้มีรุ่นพี่น้องขั้นนี้มีรุ่น สีติงติงมันนึงนี่ มีหยังบ่นี่ สีงุงยังงุงยังอยู่เดียวหันนี่ เนี่ย ไปหยัง โอ้ยเนาะ แผนซ้อนแผนพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู ถือขดสองตัวโอ้ยจัง ดู โอ้ยเนาะหน่อยปานนี้ก็มากินเบ็ดอยู่เนาะคำแพงเลย มึงดู เอานี่ตัวหนึ่ง ภาพสอง ปะทู หาตัวยิงนกทีเดียวที่สองตัวเดียวถ้าใส่เบ็ดก็ได้ทีละสองตัวพี่น้องเอ้ยน้อยๆเข้มๆนี่ เป็นได้ขั้นคือยังจีจุกจุกจุกแยกๆมาหนึ่ง มีอย่างบ่ เว้ยเนาะ ขากล่องวัยรุ่นก็คือยัง ถือมาแล้วนี่เว้ย โอ้โห โอ้ โห โอ้ โห โอ้ปลาเข็งไงพี่น้อง แต้มที่สาม ตัวแง่งาม ฮะ ไปรุ่นปลดข้าวกันพี่น้อง เออคืออยู่ เบ็ดหลังหนึ่งไปรุ่นหายพี่น้อง นี่โอ้นี่โอ้ยหายไปนะ สายตาบดีเกี่ยวงุ่มนี่มานี่ มีโตบ่เนาะ มีโตบ่เนาะรุ่นน้ำกันเด้อบ่นี่เฮา รุ่นน้ำกันรุ่นน้ำกันมีโตบ่มีโตนี่ เนี่ย โอ้ เหยียดชิงนิ่ง ว่ามันหายไปนะ ที่แท้มันถือปล่อยเข็ง เหยียดชิงนิ่งเลยพี่น้องเอ้ย เอา ไปรุ่นว่าแต้มที่สี่บนนะโอ้ที่สามนะที่แท้ เป็นตัวที่สี่นี่แต้มที่ห้าครับนี่ ตัวแง่งามไปเข็งไงโอ้ เอาละแต้มที่ห้าแล้ว เมียนหรือดิกูกลัวอยู่มันยังอยู่เนาะ พูด อยู่พี่น้อง อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาเอา เอานี่ ไปเข็งครับนี่ตัวเงี้ยงามอีกแล้ว ถือเลื่อนหลังเลยบ่ถือเลื่อนหลังเลยบ่ถือเลื่อนหลังเลยบ่ ปลาคอใหญ่บ่ โอ้ยเหมือนเดิมเลยพี่น้องเอ้ย ไปเข็ง ปาดตัวใหญ่ๆงามๆมึงดู นี่ถือว่าโอเคอยู่ครับนี่ เอา มาแล้วมีตู่เดี๋ยวมานำแล้วห่วงลงบ้านด้วยพุ่นละถือเจ้าตัวใหญ่ๆถือว่าหมันอยู่ครับ ถือว่าหมันอยู่ บางคนบอกว่าโอ้ย ปลานี่มาถือข้างถือเนี่ยเดี๋ยว ห้าหมันขนาดเบ็ดเก่าได้พี่น้อง ขนาดเบ็ดเก่า แต่ว่าผู้บ่พอนี่แต่ปลาดุกตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ก็คุ้มเกินแล้ว เอาย่ำนั่นสิสรุปให้เบิ่งเลยแม่เนาะ ท่านนี่ถึงกับเบ็ดถอนเลยพี่น้อง ขั้นถึงก็ไปถอนเลยนี่ นี่อย่างบน เอาแล้วปลาเขาฟรีนมน้ำนมน้ำแล้วปลายังอีก โอ้ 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 โอ้ปลาดุก ดุกใหญ่ดุกใหญ่ มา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  มามามา ดู ดุกไง มา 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 โอ้โอ้ เต็มเต็มงานนี่ โอ้ บักเหลียงเออเฮ้อ เต็มสูตรเลยพี่น้องเอ้ยปลาดุก โอ้ยตึงๆเลยพี่น้องเอ้ย บักเหลียงเออเฮ้อ อาโลนี่บริษัทตั้งหลายสาเด้พี่น้อง นี่ เอ้ย สองตัวสองเต็มบ่งี้ ปลาคองี้พ่อมึงนี่เปียงคือดิ มวนกุบบ่หึ นี่เดี๋ยวไปรุ่นปลดจะข้าวกัน ตั้งอยู่ที่จริงจังจังยักมันนึง ปลายังอีกบ่รู้ไงอีกบ่ ปลายังดีแฮะ โอ้ปลาเข็งอีกแล้วเอ้ยมึงดู นี่ละ300,000ตัวเสียเปียกวานนี่ พี่น้องเอ้ย ไงงามๆโอ้คัก เอาเดี๋ยวไปรุ่นปลดจะข้าวกันบ่นี่ โอ้คักอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยถือว่าหมานอยู่ ปลดจะข้าวกัน นี่คือมันเกี่ยวคักแต่ ยังไงนี่เพิ่นเนี่ย นี่ไหม เกี่ยวมุมอยู่นี่ไหม มีโตโอ้มีโตมีโตมีโตพี่น้องมีโต ปลาดุกไงปลา ตัว มึงดู มึงดูมึงดู ปลามีโตมีโตพี่น้องเอ้ย เนี่ยอยู่ไปมือพี่รุ่นนี่เนี่ยเห็นบ่ เนี่ย ปลาโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ปลาตัว มาล่ะมามามา มามามา มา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  มามา มาขึ้นมาครับเขียนมึงนี่มาเออมึงดูมึงดู ไงครับพี่น้องเอ้ย นี่โอ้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  โอ้โอ้ เอาละ บึ๊บเอาบัดนี้ ปาดบักเงาข้าวเน่า มาจากสาเดียนใดเนาะพี่น้องเอ้ย เอ้ยมึงดูพุ่น ปาโถตัวเดียวลาบอิ่มสามเฮียนเบิ่งตัวเพิ่นว่า แต่วงเล็บว่าอย่าลืมกันกล้วยเด้อเพิ่นว่า เอาเดี๋ยวพี่รุ่นปวดเดี๋ยวข้าวครับ เฮ้ย เจ้าปลาดุกสามตัวนี่ก็คุ้มค่าคุ้มราคาตัวเบ็ดโบราณ เฮ้ยเฮ้ย ดู <coughs> แม่งหลายหลาย <coughs> ปุ่นน้อง ตัวนี้เลย ถือว่าโอเคอยู่นี่เนาะ สามตัว ขึ้นหอดฟังปานนี้นับแต้มได้แล้วครับ สามขึ้นอยู่ฟังปานนี้ใครอยู่ อยู่ในน้ำบ่ทันว่าดอกอยู่ในน้ำปลาเพิ่นปลาโตเพิ่นว่า โอ้ย เบ็ดโบราณนี่แท้มัน แน่นอนอีหลีตัวนี้เนาะ ต้องเอาของแถวกัน บักนี่ให้ใส่กันตัวนี้ เฮ้ย มันพะโลพะงาน แต่ในตู่มันหัวเสียงหลวง เป็นอย่างบุญที่พี่น้องเอ้ยบ่อน ถือปลาไหล ถือเย็นถือปลาไหลเนี่ยเว้ยเอเสียระเบียดหักเบิดถึงเดียวเบิ่ง เย็นไปรุ่นเสีย ซี่ว่าโอ้ยไปรุ่นนั่น หาใส่เบ็ดเนี่ยนะข่อยคือหอดตั้งแต่สมัยข่อย อยู่บ้านว่าซั่น ที่เย็นกับปักประมาณนี้ครับนี่ ไปเบิ่งขั้นสุดท้ายเป็นไง โอ้เขียดที่หน้าพี่น้องเอ้ย สถานการณ์ปกติ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ไปเดี๋ยวพี่รุ่นพาพี่พ่อน้องไปสรุปอยู่เถียงหน้าเฮาพุ่นล่ะครับ เสียงเขียดเจ้าหน้าห้องแบ๊บแบ๊บไปนี่เนาะพี่น้องเอ้ยผู้อยู่เขตกรุงไทยผู้อยู่เมืองนอกเมืองหน้าผู้อยู่ต่างแดน คือหอดบ้านแน่บ่เนาะ เอาสู่ไปครับ สู่ไปเพื่อลูกเพื่อเต้าเพื่อพ่อเพื่อเมียเพื่อครอบครัวของเฮาเนาะ เดี๋ยวพี่รุ่นพาพี่พ่อน้องไปสรุปอยู่เถียงหน้าพุ่นละครับ ไปเที่ยวออกให้พี่น้องเบิ่งงามๆมันหมานมื้อนี้ พี่รุ่นเที่ยวพี่น้องผมดูเบิ่ง มีคนว่าโอ้ยไปซะเนาะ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  ใจเย็นๆป้าดโถพี่น้องเอ้ย เก็บปลาดุกสามตัวนี่ก็คุ้มค่าคุ้มราคา คุ้มเกินคุ้ม โอ้จะหนึ่งเสียบเนาะพี่น้องเอ้ย ถือว่าคากอยู่เดียวผมดู ไปเก่งหลายตัวอยู่ ก็ถือว่าหมัน สมหนสมควรเติบหนึ่งอยู่พี่น้องเอ้ย จะได้ก็ ขึ้นนี่แล้วนี่ครับ ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีสุขสุขคนเด้อพี่น้องมื้ออื่นพอกันอีกนึงว่าสิมันอีกคือตอนกลางคืนบ่เนาะ จังพอกันอีกตอนเช้าพอรุ่นกับเมตู่ครับ โอ้ยเสียงแมวมันเฮ็ดหยังกันเนาะ
สวัสดีตอนเช้าเด้อมื้อนี้ เมื่อคืนแม่ตู่บ่ได้มายามเบ็ดนำพ่อใหญ่รุ่น วัยรุ่นมายามผู้เดียวหมานอยู่พะนะ เอ้ยตื่นเช้ามาก็มาหายามเบ็ดนำพ่อ นมโคนจ้ะนี่ ผุ่นกาแฟอยู่นี่ เสากาแฟน้อย เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะแจ้งหางใส่เด้อนี่ล่ะ ยามเบ็ด ให้มันหมานแน่เด้อมื้อนี้ ปุ่นนมเย็น เลาะตะเวนหาหนู ตะเวนหาหนู ปุ่นแจ้งหางใส่เด้อลูกสาวหล่าพญรุ่น เพิ่น ให้พอมันหมานแน่เด้อมื้อนี้ยามเบ็ดอ่ะ คันไปใส่ก็ไปนำจังซี่ล่ะจ้ะคันใส่เบ็ดก็มา แม่ปะจ้ออยู่กันแท้ถ่าคันนั้นก็แล่นน้ำก้น ใส่ลูกสาวเพิ่นไปนอนถ่าแจ้งหางดอกเด็กดอกเด็กอยู่พุ่น
หลังนี้
กาแฟ
เกี่ยว
เอา
มีโตอยู่มีโตมีโต
เอา
มีโต
คือตีเดียวด้วยแม่ตูหลอดกัน
มีโตมีโต มีโตบ่เกินฉิง
โอ้ ลูก
ปลาแพทย์ตัวนี้
โอ
ป้ลาแพทย์ปลาหมอ แม่นบ่คือปลาดุก เดี๋ยวแม่ปลานึง
ปลาดุกบ่ ปลาดุกบ่
จังว่า
โอ้ตัวงามแถวไฟรุ่น
ปลาเข็งพี่น้อง นี่ฮะ
ตัวซ้ำนี่ล่ะ
แม่น
ปิ้งแซ่บเลย
ปักเขากันเขาต้นอ๋อ
บดเอา ขึ้นไม่ถูกบ่ได้มานำเสียดายคัก เขาเมีย
สิได้ได้ข่อยได้ปลาอยู่
กันนั่นล่ะข่อยมันแหม
โอ้
ตอนเขาเมียหนึ่งเขาเราก็หิวเขาเนาะ
กินแล้วกัน
กินเขาแล้วมันบ่แม่นซะติบัด
<laughs> มันหิวนอนที่
<laughs> มัน
มันเกิ่มๆนี่เท่า
ได้ยินเสียงพ่อรุ่นมาเว็บมาเว็บอยู่ผู้เดียวไปโหลดพ่อรุ่น กินเขาแล้วมันหนังตากระย้อนตัว
หนึ่งตัวหนึ่งแต้มตอนเช้าครับบู๊ยเพิ่นว่า
ใส่ถุงหมานแล้วเด้อ
หนึ่งแต้ม
ตัวแรกแหกหมาน รุ่น
ยังไง
มาเบิ่ง เบ็ดถอนหัวจุ่มลงเลยโอ้ยวินบ่เนาะ
โอ้ยอย่าไว้ของฉัน
เอา เท้าเบิ่งกันนะเท้า
ถ้าคือลักษณะแบบนี้มัน ปลาอย่างน้อย
ลงเท้าเบิ่งเลย
จุ่มปูจุ่มปูจังสิ มีตัวบ่นอ
นี่ตัวใหญ่คักแท้จนว่า
นอค่อย
เบ็ดอัน ถอนเลยบัดนี้แหม วิน
วินโอ
โอ้ย้เนาะ
ย เป็นสมพรปากมันมีตู้แทนน้องมันนี่
โอ้ย ตัวงามคักแท้นี่ข่อยก็ไปยามหลังนั่นอยู่
ไปกิน เดี๋ยวคอยเดี๋ยวชิมมันนำบ่ลืม
เอา บ่มากใดข่อยเอาให้เจ้าหรอแม่ เข้มเลี้ยงๆแหม่น้อยๆแหม่
บ่ทันให้นะ เพราะว่าข่อยว่าเงินข่อยก็ปลดมือแหม
นี่กระเป๋าข่อยมีบ่คันเดียวกัน
เอาบ่เป็นหยังเดี๋ยวค่อยๆปลดเอา คงงงอยู่เพิ่น
คือจึงดึงจนว่าเบ็ดโกงของน้องแต่เท่า
คงงงอยู่ ว่า
ขั้นเบ็ดโกงของน้องอยู่
มีหยังบ่ ไม่ไปอีกแล้ว เอาบ่ถือ โอ้ยอยู่โตไปเข็ง
โอ้ โอ้ตัวงามพอยี่รุ่น
ตัวนี้ตัวงามเลยพี่น้องเอ้ย
ตัวงามตัวงาม
เมื่อคืนก็ได้หลายเติบอยู่เลยปลาเข็ง
ตัวงามตัวงาม มาปลด
เห็นนั่น
ชิมเห็นแล้ว
มาเอา
อ๋อนี่
เดี๋ยวไปรุ่นปลดจะข้าวมัน ปลาดมือใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เนาะจะว่าพอสามตัวนี่ปิ้งอิ่มเลยสองคนเฮา
แม่น มันเป็นปลาเข็งพันธุ์ผสมตัว
ปลดได้ปะเดี๋ยวให้พอยี่รุ่นปลดกันเด้อ สามตัวสามแต้มแล้วมีแต่ตัวงามๆเฮ้ย
แต้มที่สาม
หักปัญญังเนาะ
สามตัวสามแต้มยังไง มาเถาะด้วย
มันแล้วเนาะมัน
ตัวงามเนาะ
คือก็เท่ากันเนาะ โอ้เกียดทิ้งนิ่งเลย
อีกแล้ว เหยียบทิ้งนิ่ง งอลองกล้อง
เกียดทิ้งนิ่งถือตะโดนเด้เนาะ
แม่นถือว่ามันขึ้นวางหลังก่อยพยายามเลี้ยวตัว
เพิ่นเนี่ย เอาปลดเอา
ปลาคอท่านเห็นจักตัวอยู่ แต้มที่ยังไม่ตัว
สี่แต้มแล้ว
สี่แต้ม มาเถาะปลา
จุ่มลงไปรุ่นมาเร็วๆไปหยังบุบบันบุบอยู่
ยังล่ะ
เร็วเท่าเร็ว
ขอโทษ
เร็วเร็วเร็ว กลางกอหญ้าปลาดุกวะ
โอ
โอ้ย้
ย
ปลาเค็ง
เก่งไงอีกแล
ในตู้ว่ามันปลาดุกเนาะ
้ว
เอ้ยตัวใหญ่ตัวงามคัก
เห็นตึงงาม
เอา ปลดเอาเถอะ
โอ้ปักลึกคือเกาครีม
มันเด้ ปลดได้แล้วตัวงามคักเอาใส่เถอะ ไอ้ที่หาเราเฮาเนาะ
เมียน
หันเราเด้ตั้งถึงโว้ย
ว่าตัว หาตัวนี่แปด
ปนคือสิแสบเนาะจะว่าบ่
เครื่องโลกกลัวตัวนี้ไป
ปนนะจะว่าบ่
ปนกันสิแสบอยู่ในมันไม่ถูก
ปนเราก็ปิ้งอิหยังโอ้
สารพัดแล้วกันได้แล้ว
นั่นเอาตก
โอ้ย
โอ้ยพ่อใหญ่นี่เนาะสโลคือ <laughs> กักไหลเนาะกันว่าหาหนูเนาะหกปานใดกับพาน้องไปเลาะน้ำเย็นเลยเพิ่นมามาพาน้องมาลูกมันหก
มาด่วนมา โอ้เร็วสองขั้นสุดท้ายนี่ลูก
มามันหก มามันหก
พ่อตีตัว
นี่ขั้นเดี๋ยวอีกขั้นหนึ่งโยมมันว่า
มามาลูกมา งานอีก
สุดท้ายคือจัง
ที่ตึงๆอยู่ที่
อัน เชงอึ่งตึงอยู่อันเข้าเบ็ดนะ ไม่จะวิน
วิน
โอ้ยเนาะ
อยู่สับพี่น้องเลย ไปเดี๋ยวจะขึ้นไปสรุปเบิ่งอยู่เถียงหน้าเฮาพุ่นล่ะผลงาน
ผลงานของเสานี่ โอ้ยหมานคัก
ถือว่าดิ ตัวนี้ก็ยังวะ
ปลาดุกใหญ่
ปลาดุกหน้า สามตัวใหญ่ๆเน้นๆ
ปลาเข็งก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ
แม่น
เอ้ย
แต่ว่าปลาโคน้อยปลาโตน้อยอยู่พี่น้องตัวใหญ่นะหมูปลาโคน้อยอยู่ไสบุ ดีอยู่ไสบุเขาทับนี่ ได้ ถือภาพสองหมดได้นี่เห็นว่านี่น้อยจังเสีย
ปลาคอนหน่อยก็ถือน้ำเขาเฉย
แม่น ก็ถือว่าหมันอยู่ครับ โอ้ ขึ้นกับว่ามันคักอยู่ในตู้อย่างมานำบ่ได้มา หมดว่าเนาะ จะได้ก็พี่น้องบ้านเฮาก็ขอบคุณเด้อครับขอบคุณ FC ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาขอบคุณ FC สมองสุบอนแหละครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอิสานบ้านดงน้อย มื้อนี้พอดี FC มันว่าโอ้ยวัยรุ่นนั่น หาใส่เบ็ดข่อยเบิ่งแนวซั่นข่อยอยู่เมืองนอกข่อยอัน อยากเห็นบรรยากาศใส่เบ็ดว่าซั่นก็จัดให้แล้วครับ FC สมองสุบอนและผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยผู้ทำการทำงานอยู่เนาะหาอยู่หากินบ้านเฮาครับอิสานบ้านเฮา ก็ถือว่าหมานครับ ก็ขอบคุณพี่น้องคือเก่าแล้วครับยังได้เช้านี้มื้อนี้พี่รุ่นก็เมตู่ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจเด้อจ้ะ
ครับพี่น้อง
หมานหมานหมานมื้อนี้